เป็นเวลากว่า สิบ ปีที่ โฟร์ไลฟ์ ได้ส่งเสริมผู้คนในการได้รับประโยชน์จากการขยายตัวของอุตสาหกรรมด้านสุขภาพ กำลังจะมีรายได้กว่า หนึ่งล้านล้านเหรียญในอุตสาหกรรม ผู้คนทั่วโลกกำลังจะสร้างรายได้อันงดงาม และจะตลอดไปในช่วงปีอันรุ่งโรจน์อีกด้วย ไม่ว่าคุณกำลังมองหารายได้เสริมเพียงเล็กน้อย หรือคุณต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงิน แผนรางวัลชีวิตของ โฟร์ไลฟ์ สามารถมอบรางวัลชีวิตต่างๆให้กับคุณได้ แผนรางวัลชีวิตของ โฟร์ไลฟ์ จ่ายผลตอบแทนให้คุณสำหรับการแบ่งปัน ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพต่างๆ ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ และมีสิทธิบัตรเฉพาะที่จะทำให้ลูกค้าของคุณกลับมาซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีก แผนรางวัลชีวิตเป็นแผนการตลาดที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดกับผู้เริ่มต้น ผู้หารายได้เสริม หรือเจ้าของธุรกิจที่ทำอย่างเต็มเวลา พลังของแผนรางวัลชีวิตมาจากการสร้างรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องทำงานในระยะยาวโดยการสร้างเครือข่าย นักธุรกิจและลูกค้า รายได้ของคุณจะไม่มีขีดจำกัดเพราะผลตอบแทน ไม่ได้คิดจากคุณเพียงคนเดียวแต่คุณจะประสบความสำเร็จได้ จากการช่วยเหลือให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ แผนรางวัลชีวิตเปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันในหนึ่งสัปดาห์ เพียงแค่รับสมัครนักธุรกิจที่มีความสนใจในการแบ่งปันผลิตภัณฑ์ให้กับผู้อื่นเหมือนคุณ แล้วผลตอบแทนก็จะเข้ามาสู่นักธุรกิจในองค์กรของคุณ ถ้าคุณรับสมัครนักธุรกิจ สี่ คนที่สั่งซื้อสินค้าอย่างน้อย หนึ่งร้อย แอล พี ในแต่ละเดือน และนักธุรกิจเหล่านั้นก็แนะนำอีก สี่ คนเหมือนกัน และทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีรายได้เกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงน่าตื่นเต้น แล้วทำไมคุณต้องเข้าร่วมกับ โฟร์ไลฟ์ คำสองคำนั้นคือการเติบโตและความมั่นคง หลังจากสร้างความสำเร็จมากกว่าหนึ่งทศวรรษ โฟร์ไลฟ์ ไม่มีสัญญาณในการชะลอการเติบโต ในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังลดขนาดของตัวเอง โฟร์ไลฟ์ ได้ทุบสถิติยอดขาย และทำการทยอยเปิดสาขาต่างๆ เพื่อให้คุณ สามารถมีโอกาสทำธุรกิจทั่วโลกได้อย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ สร้างความเป็นอยู่ในชีวิตให้ดียิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์ของเรามีความเป็นเอกลักษณ์มาก เพราะเราได้สร้างผลิตภัณฑ์เสริมการสื่อสารของระบบภูมิคุ้มกัน โฟร์ไลฟ์ ได้ค้นพบความลับสุดยอดของธรรมชาติและความก้าวหน้าของอาหารเสริมที่มีประสิทธิภาพสูงและทรงพลังนั่นคือ Transfer Factor จากหลายปีของการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และผลการทดลองทางการแพทย์ โฟร์ไลฟ์ ได้เผยแพร่ความรู้ว่า Transfer Factor สนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของพวกเราได้อย่างไร ผลการศึกษาทางการแพทย์ล่าสุดได้พบว่าผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor สามารถเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยการเร่งการผลิตของแอนติบอดี ไอ จี เอ ได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เรายังพบว่า Transfer Factor ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับเซลล์เพชฌฆาตได้มากถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor ช่วยในการเรียนรู้จดจำ ตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆ ด้วยการถ่ายทอดข้อมูลและความรู้ต่างๆให้กับหน่วยความจำของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งง่ายมากที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพที่เหนือกว่าผลิตภัณฑ์ใดๆในท้องตลาด หลังจากคุณพบว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นบริษัทที่มั่นคงมาดูเรื่องผลตอบแทนกัน ด้วยแผนรางวัลชีวิตของ โฟร์ไลฟ์ ซึ่งให้ผลตอบแทนมากที่สุดแผนหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบจากแผนการตลาดของบริษัทอื่นๆนี่คือวิธีการคร่าวๆในการที่คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการลงแรงและการทำงานขององค์กรของคุณ คุณซื้อผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ในราคาสมาชิกและขายเพื่อทำกำไรขายปลีกกับลูกค้าของคุณได้ คุณยังได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนส่วนตัวที่เกิน หนึ่งร้อย แอล พี จากยอดการสั่งซื้อขั้นต่ำในแต่ละเดือน คุณยังได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดการสั่งซื้อครั้งแรกที่เกิดจากผู้สมัครรายใหม่ที่คุณเป็นคนแนะนำ ยิ่งคุณแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ได้มากเท่าไหร่ ยิ่งเพิ่มผลตอบแทนที่คุณจะได้รับขึ้นอีกด้วย ซึ่งไม่เหมือนงานอื่นๆทั่วไปที่ความสำเร็จขึ้นอยู่กับการทำงานของคุณเพียงคนเดียว ท้ายสุดนี้ยิ่งมีการสั่งซื้อหรือการขายเกิดขึ้นในองค์กรของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น และขณะที่คุณสร้างธุรกิจ คุณยังมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่เกิดจากการทำงานขององค์กรของคุณอีกด้วย ซึ่งเรียกโปรแกรมนี้ว่า Power Pool ซึ่งรูปแบบรายได้ในแผนการตลาดอื่นๆ มักจะให้กับเฉพาะคนที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งต่างจากแผนรางวัลชีวิตของ โฟร์ไลฟ์ ที่เปิดโอกาสให้คนในทุกระดับ เมื่อคุณเข้าร่วมกับบริษัท โฟร์ไลฟ์ คุณสามารถสร้างธุรกิจที่ไหนก็ได้ในโลก ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า สี่สิบ ประเทศ ซึ่งคุณสามารถมีรายได้แม้ในเวลาที่คุณหลับ ไม่สำคัญว่าคุณฝันอะไร หรือถ้าคุณต้องการลาออกจากงานประจำ หรือถ้าคุณต้องการรายได้เสริมและมีอิสระในการทำงานของคุณเองเต็มเวลา แผนรางวัลชีวิตของ โฟร์ไลฟ์ สามารถช่วยเติมเต็มความฝันของชีวิตคุณได้ มาเข้าสู่ทางด่วนความสำเร็จด้วยการเริ่มพูดคุยกับคนที่นำวิดีโอนี้มาให้กับคุณ เข้าร่วมธุรกิจกับเราวันนี้เพื่อมอบรางวัลให้กับชีวิตของคุณ เงินโบนัสที่ผู้จำหน่ายได้รับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย รายได้ที่ระบุไว้ไม่ได้รับประกันตัวเลขที่แน่นอน แต่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและขอบเขตของรายได้ เพราะจำนวนของรายได้นั้นขึ้นอยู่กับสถิติความมุ่งมั่นส่วนตัว และความสามารถของนักธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ แต่ละท่าน โดยค่าที่ใช้อ้างอิงในตัวอย่างเหล่านี้ ถูกใช้เพื่อการอธิบายในแผนการตลาดเท่านั้น